สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านครับผมครับ อยู่มื้อนี้ก็อยู่ที่ร้านสอเจริญแทรกเตอร์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เช้านี้สิพามาชมรถแทรกเตอร์งามๆเลยครับเด้อ เป็นรถแทรกเตอร์ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับ อันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี สอง ชิ้น สาม ชิ้น แล้วแต่ลูกค้าเลือกเอานะครับนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี หกหก นะฮะ จดทะเบียนปี หกหก เครื่องเดิมเกียร์เดิมครับ ท่อนคาดบ่เคยตัด ครับ มาร์กยังอยู่ครบทุกตัว คันนี้เปิดราคาอยู่ สองชิ้นนะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาท ถ้าเอาลอตเตอรี่นำก็เป็น สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้ ดอกยางยังเหลือเยอะครับรถสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่อนท้ายไม่เคยตัดไม่เคยแกะเลยครับเด้อ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ เป็น สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP คือกัน อุปกรณ์ก็มี สองชิ้น สามชิ้น แล้วแต่ลูกค้าเลือกฮะ ดอกยางเหลือเยอะ ท่อน ท้ายบ่เคยแกะนะครับ รถสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองคัน คันนี้เป็นปี หกสี่ นะครับจดทะเบียนปี หกสี่ พามาชมรอบคันนะครับ ท่อนคาดบ่เคยตัดนะครับเด้อน็อตบ่ขยับครับทั้งสองคันนี้ ทำสีปากใบมีดให้ใหม่ทั้งสองคันนะครับ ส่วนสีรถสีหยังเดิมทุกอย่างบ่ได้เฮ็ดครับ นะ เบาะเบอะเดิมเบิดทุกอย่างครับ อ่าสองชิ้นนะครับ ราคาอยู่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน แต่ถ้าเป็นเอาลอตเตอรี่นำก็เป็น สามแสนเก้าหมื่น บาท ครับคันนี้ เดี๋ยวให้ชม รถสวยๆครับ ท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด และอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า สอง เจ็ด แปด ครับเป็นรถไถคัดเกรดของเฮานะครับ สวยๆเลยครับสองคันนี้ หลังคงหลังคาดีเบิดเลยครับเด้อ ส่วนคันนั้นก็ขายตามสภาพนะครับ สามหกศูนย์แปด SP ดี ที ปีห้าสี่มีเล่มทะเบียนครบคือกัน ครับ ก็คันนี้ขายตามสภาพที่อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ต่อรองได้ครับ เครื่องดีเกดีรถบ้านครับใช้งานทุกมื้อ หลังคาบ่มีแล้ว ตัวตนรถก็เป็นรถบ้านๆไผมักรถบ้านก็มาจับมาจองได้ครับ อุปกรณ์สามชิ้นเลยขายถูกๆ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ครับ สนใจก็เข้ามาดูรถได้นะครับ ร้านสอเจริญแทรกเตอร์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษตั้งอยู่บ้านจาน บ้านจานใหญ่ตำบลจานใหญ่นะฮะอยู่ตรงข้ามอบตจานใหญ่ครับติดถนนสี่เลนไปมาสะดวกครับ ขายตามสภาพเลยครับก่อนปรับสภาพ สามชิ้น พร้อมลุยงานครับสำหรับลูกค้าที่หารถบัสครับ หรือจะเอาอุปกรณ์มือสองก็สนใจสอบถามความมาได้ด้วยครับเด้อครับ ครับผม ขอบคุณครับ